วันนี้มาพบกับ CX-5 2 สี two-tone กันค่ะ มาดูกันว่า 2 คันนี้ออปชั่นแตกต่างกันยังไง สีแดงแรงฤทธิ์ Mazda CX-5 SP เครื่อง 2.0 ปี 2017 ตรงโลโก้นะคะ จะมีระบบเซ็นเซอร์ เพื่อตรวจจับระยะห่างของรถด้านหน้าค่ะ ล้อแม็ก two-tone อลลอยขอบ 19 ค่ะ เดี๋ยวกิ๊กจะพาไปดูภายในกันว่าออปชั่นเต็มขนาดไหน พบกับคอนโซลหน้าเรียบหรูดูแพง มีจอทัชสกรีน พร้อมปรับแอร์อัตโนมัติ เกียร์ออโต้ มาในปุ่ม Push Start และยังมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่สามารถกดเพิ่มเสียงลดเสียง และสามารถโทรในรถได้ เบาะหนังทั้งคัน พร้อมที่พักแขน ช่องวางแก้ว ระบบเปิดฝาท้ายอัตโนมัติ และเก็บของสัมภาระที่ใหญ่มาก สามารถจุของได้อย่างมากมาย คันนี้ยังมีระบบขับอัตโนมัติสำหรับคนที่อยากใช้ชีวิตที่สะดวกสบาย แค่นั้นยังไม่พอ เดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งกันเลยค่ะ เจ้าสีเทาแลมโบ Mazda CX-5 XVL เครื่อง 2.2 ปี 2017 มาพร้อมกับแม็กสีเทาเดิมจากศูนย์ขอบ 19 ค่ะ เบาะหนังสีดำทั้งคัน และห้องผู้โดยสารกว้างขวาง พร้อมกับที่พักแขนและจุดวางแก้ว 2 จุดด้านหลัง และยังมีด้านหน้าอีก 2 จุดค่ะ มาต่อที่ด้านหลังคันนี้กัน ระบบต้องเปิดเองนะคะ ตัวนี้ด้านหลังก็กว้างขวางเช่นกัน สามารถเก็บสัมภาระได้อย่างจุใจเลยค่ะ เห็นความแตกต่างของ 2 คันนี้กันแล้วใช่ไหมคะ อยากได้โปรจุใจ 2 คันนี้ไม่ยากเลย ซื้อรถแถมรถ อยากได้คันไหนมาเลือกไปเลยค่ะ ออกรถง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส อยากได้รถดีต้องที่มะขามยูสคาร์